สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Dongbao นะครับก็แอป Dongbao นะครับสามารถที่จะทำรายได้เสริมนะครับเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับแต่ไม่สามารถถอนเข้าโดยตรงเข้าบัญชีของธนาคารนะครับหลายหลายคนนะครับสอบถามว่าถ้าเราจะถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารต้องทำยังไงนะครับก็ง่ายๆทุกคนนะให้เรานะครับโอนเงินหรือไม่ก็ถอนเงินจากแอป Dongbao นะครับเข้าบัญชีของ True Money Wallet ก่อนแล้วก็ค่อยโอนเงินนะครับเข้าบัญชีของธนาคารอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปรับชมนะครับในส่วนของแอปพลิเคชัน Dongbao กันนะครับก็กดเข้าไปในแอปกันนะครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ทุกคนนะอันนี้เลยทุกคนเนาะเข้าดีกู้คืนแอป Dongbao แล้วนะครับคลิกเพื่อดูนะกดเข้าไปดูเลยนะครับ อันนี้เลยนะครับอันนี้คือเป็นเกี่ยวกับการกู้คืนนะ แล้วก็อันนี้คือเป็นกิจกรรมนะครับที่จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2564 จนถึงวันที่ 21 ธันวาคม 2564 นะกิจกรรมนะครับเรียนผู้ใช้กิจกรรมเชิญประจำวันของ Dongbao แอปอยู่ในระหว่างเตรียมการนะคุณสามารถรับ810 บาทนะเราจะมอบความลับนี้ให้คุณทราบล่วงหน้านะเพื่อให้คุณมีโอกาสได้รับโบนัสมากขึ้นงานนี้นะครับมี 10 อันดับนะสำหรับคนที่จะได้รับรางวัลนะครับผมนะจัดกิจกรรมวันที่ 16 ธันวาคมนี้นั่นเองนะหากคุณต้องการ เงินเข้าในกระเป๋าตอนนี้นะมาร่วมกับเราสิโอเคนะครับเรามาดูกันนะครับตอนนี้นะครับยังมีหรือเปล่าตอนนี้มีขึ้นหรือยังนะครับ มีขึ้นแล้วทุกคนนะการจัดอันดับนะครับการเชิญนะครับนี่เลยทุกคนนะเชิญรับรางวัลนะครับ 7.5 ล้านเหรียญนะครับตรงนี้นะครับกดโอเคไปนะครับ โอเคนะเราก็กดที่กดเข้าไปเลยนะที่เพื่อที่เราจะดูกฎของเขานะครับเขาเขียนว่านะครับผมตรงนี้ก็คือว่าจะได้รับเป็นเหรียญแทนเนาะซึ่งเราก็ค่อยนำเหรียญตรงนี้ไปถอนเงินอีกทีหนึ่งนั่นเองเนาะปกติก็คือว่าแอป Dongbao จะให้เป็นเงินเลยนะครับก็คือว่าถ้าใครชนะเลิศนะ10 คนก็จะส่งเงินรางวัลให้แก่เราเข้าบัญชีของ True Money Wallet เลยนะแต่ว่าตอนนี้เขาได้ปรับเปลี่ยนนะครับวิธีนะโดยการที่จะส่งเป็นเหรียญแทนให้แก่เรานั่นเองนะครับรางวัลที่1นะครับจะได้รับอยู่ที่7,500,000 คอยนั่นเองนะ รางวัลที่2นะจะได้รับอยู่ที่4,800,000 คอยรางวัลที่3จะได้รับ3 ล้านคอยรางวัลที่4จะได้รับ 2.2 ล้าน1แสนคอยรางวัลที่5จะได้รับ1 ล้าน6แสนคอยรางวัลที่6จะได้รับ1 ล้าน3แสนคอยรางวัลที่7จะได้รับ1 ล้าน2แสนคอยรางวัลที่8จะได้รับ1 ล้านคอยแล้วก็รางวัลที่9ก็รับไป9 แสนคอยแล้วก็รางวัลที่10ก็750,000คอยด้วยกันนะครับ กิจกรรมนี้นะครับผมนะวิธีการเล่นก็คือว่าเรานะครับต้องเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับภายในระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 16 นะครับจนถึงวันที่ 21 นะครับเดือนธันวาคมนะตรงนี้เขายังไม่ได้เปลี่ยนเนาะที่จริงเป็นวันที่ 21 นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเชิญนะเชิญเพื่อนก็ได้นะครับเชิญคนอื่นก็ดีนะครับก็เราต้องเชิญให้เขานะครับมาเล่นแอปดองบาวนะแล้วก็ให้เขาคลิกเข้าสู่ระบบนะครับจากนั้นก็ให้อ่านข่าวหรือแบ่งปันทำอะไรก็ได้ในแอปนี้ให้ได้คะแนนนะครับรับเหรียญ1ครั้งเนาะจะถือว่าเรานั้นนะครับทำการเชิญแล้ว1คนนั่นเองนะครับโอเคนะแล้วก็นะครับในส่วนนี้ครับผมตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในอันดับที่14ทุกคนนะไม่ติดอันดับนั่นเองนะครับ ก็อันนี้เลยนะอันดับของเราสามารถที่จะดูได้ตรงนี้ทุกคนนะนี่เลยนะครับนี่เลยนะ เพราะผมเชิญไปแล้ว1คนเองนะครับ นอกเหนือจากแอปดองบาวมีกิจกรรมแล้วเรายังสามารถที่จะหารายได้จาก อย่างอื่นนะจากช่องทางอื่นนะผมนะก็คือเป็นการอ่านข่าวนะมาที่หน้าหลักนะครับแล้วก็กดอ่านข่าวนะครับอ่านข่าวไหนก็ได้นะ สมมติว่าผมกดที่ข่าวนี้แล้วกันนะครับซึ่งนะครับมันจะมีให้เรานะครับหมุนไม่ใช่ดิเลื่อนลงมาปั๊บทุกคนปั๊บมันก็จะมีตัวนับเวลานะครับตรงนี้นะครับก็ให้มันนับเวลาจนครบนะครับ1รอบนะครับเราถึงจะสามารถรับ เหรียญนั่นเองนะครับถ้าเรานะครับหยุดนะถ้าเวลามันหยุดนะแบบนี้เราต้องเลื่อนลงมาข้างล่างนะเพื่อที่จะให้มันนับเวลาใหม่นะครับเห็นไหมมันจะหยุดนะนี่นะมันนิ่งเลยทุกคนนะเราก็เลื่อนลงมาทุกคนนะมันก็จะเดินต่อไปได้นั่นเองนะครับตรงนี้นะก็นับให้มันจนครบ1รอบนะเราก็จะได้รับเป็นเหรียญนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรารอให้มันถึง1รอบนะครับแล้วก็มาดูกันว่าผมนะได้รับไปกี่เหรียญนั่นเองนะครับในส่วนของการอ่านข่าวคราวนี้นั่นเองนะครับผมนะรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะก็ตอนนี้นะครับได้อ่านข่าวครบแล้ว1รอบด้วยกันนะครับแล้วก็มันก็จะกลายเป็นหีบสมบัตินะครับทีนี้เราก็ทำการคลิกนะหรือกดที่หีบสมบัติตรงนี้นะครับ นี่เลยทุกคนนะกดไปแล้วก็ได้รับไปเลยนะครับ153เหรียญด้วยกันนะครับตรงนี้นะครับเราก็ออกไปนะแล้วก็อ่านข่าวอื่นได้อีกนะครับนอกเหนือจากการอ่านข่าวแล้วเรายังสามารถที่จะทำกิจกรรมอื่นๆหรืองานอื่นๆได้เช่นกันกดเข้าไปนะครับแล้วก็มันจะมีงานเช็คอินนะครับรายวันนะครับคะแนนจะได้รับตามนี้เลยนะตามที่อยู่ในวงกลมนะครับตรงนี้เลยนะครับเราต้องเช็คอินทุกวันนะถ้าวันใดวันหนึ่งเราขาดเช็คอินระบบนะจะนับวันใหม่นั่นเองก็คือจะให้เรานับ1ใหม่ตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราเช็คอินทุกวันนะมากกว่า7วันนะขึ้นไปนะเช็คอินทุกวันเลยนะไม่หยุดนะครับเราจะได้รับนะวันละ 1,600 เหรียญด้วยกันนั่นเองนะครับผมนอกเหนือจากการอ่านข่าวแล้ว เราก็ยังสามารถเช็คอินใช่ไหมนอกเหนือจากการเช็คอินเราก็มาหาคะแนนจากการดูวิดีโอจะได้รับอยู่ที่800คะแนนนะครับทุกๆ1ชั่วโมงเราสามารถที่จะมากดดูวิดีโอได้นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเป็นการหาคะแนนจากการทำแบบทดสอบนะครับรับสูงสุดอยู่ที่ 2,000 คะแนนจากการเชิญเพื่อนก็จะได้รับนะครับประมาณ 500,000 คะแนนด้วยกันเนาะเราก็มาที่ชวนเพื่อน คลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับกดตรงนี้ไปนะแล้วก็นะครับเราก็คัดลอกข้อความนี้ไปแล้วก็ส่งไปยังคนที่เราจะแนะนำนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของสำเนาตรงนี้ให้เราทำการกดสำเนาด้วยเพื่อที่เราจะ Copy แล้วก็ให้คนที่เราเชิญไปใส่รหัสเชิญของเรานะครับผม แล้วก็เราก็จะได้รับรางวัลตาม3ข้อนี้นั่นเองนะครับตามเงื่อนไข3ข้อนี้นะครับผม โอเคทุกคนนะต่อมาก็คือมารับเหรียญฟรีจากการเก็บเหรียญที่หีบสมบัตินี้จะได้รับนะครับ ทุกๆ3ชั่วโมงนะครับทุกๆ3ชั่วโมงเราก็มากดรับได้เนาะเหมือนอันนี้ก็ต้องมารอใหม่อีก3ชั่วโมงด้วยกันนะครับมาที่เมนูงานกันต่อนะครับเมนูงานก็จะมีการหมุนลุ้นโชคก็คือเป็นการหมุนสปินนะครับแล้วก็ที่เหลือนี้3อันนี้คือเป็นการ ดาวน์โหลดแอปเล่นเกมนั่นเองนะครับผมโอเคนะเมื่อเรานะครับมีคะแนนมาแล้วนะครับเราสามารถที่จะนำคะแนนในส่วนนี้นะครับ คะแนนที่เรามีตอนนี้ก็คืออันนี้ปัจจุบันอันนี้คือคะแนนรวมทั้งหมดอันนี้คือคะแนนที่เราทำได้ในวันนี้นะครับ เราก็นำไปถอนเงินนะมากดคำว่าถ่ายถอนนะครับ ในส่วนของเมนูการถอนเงินนะครับสามารถที่จะถอนได้3ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรกก็คือทาง True Money Wallet นะครับอันนี้เลยนะครับสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่100บาทนะครับสูงสุดอยู่ที่ 2,000 บาทเลยนะครับ แล้วก็ช่องทางที่2ก็คือเป็นของ PayPal นะสามารถถอนได้นะครับขั้นต่ำอยู่ที่100บาทแล้วก็สูงสุดอยู่ที่200บาทนั่นเองนะครับส่วนการเติมเงินมือถือนะครับเราสามารถที่ถอนได้หรือเติมเงินได้ตั้งแต่500บาทนะครับจนถึง 1,000 บาทเลยนะครับเมื่อเรานะครับจะดูประวัติการถอนเงินก็มาดูที่คำว่าการแลกของฉันนะครับตรงนี้ก็จะบอกประวัติการถอนเงินของเรานะผมก็ได้ถอนไปแล้วก็อันนี้คือรายได้ที่เคยได้รับมานั่นเองนะเดือน12ยังไม่เคยถอนนะผมเก็บเงินไว้นั่นเองนะครับก็นะครับเดี๋ยวเรานะครับจะทำการถอนเงินเลยนะผมมีเงินในบัญชีตอนนี้อยู่ที่250บาทนะครับเดี๋ยวเราจะกดที่ถอนเงินเป็น250บาทอันนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็กดคำว่าเห็นด้วยนะครับแต่ว่าต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับให้มันเปลี่ยนสีปุ่มนั่นเองนะเป็นปุ่มสีน้ำเงินกดเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับเขาให้เรานะครับกรอกข้อมูลของเราชื่อนามสกุลที่เป็นชื่อนามสกุลในบัญชีของ True Money Wallet และก็เบอร์ของ True Money Wallet นะครับตรงนี้นะกดคำว่าส่งได้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันที่ 16 เดือนธันวาคม 2021 เวลาบ่ายโมงนะครับ 8 นาทีเมื่อกี้เองนะ ก็ได้ถอนไปรอการชำระเงินนะครับ เหลือเวลาประมาณ 5 วันนะเงินถึงจะเข้ามา แต่ไม่นับวันหยุดนะครับ ประมาณวันเสาร์อาทิตย์เขาไม่นับเนาะหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็ไม่นับเหมือนกันนะครับโอเคนะครับผมนะสำหรับวิดีโอนี้ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าใครไม่ได้กดติดตามนะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะกดปุ่มกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอถัดๆไปนั่นเองนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ